Hotel Tour วันนี้เอ็มจะพาเพื่อนๆมา room tour กับหนึ่งในโรงแรมน่ารักใจกลางเมืองเชียงใหม่แถวท่าแพนะครับกับ Mövenpick Suriwongse Hotel Chiang Mai นะ มาดูกันดีกว่าว่าห้อง 606 ที่เอ็มนอนนั้นจะเป็นอย่างไร เข้ามาเลย ห้องนี้นะครับจะชื่อว่า Junior Suite มีพื้นที่ 45 ตารางเมตรนะ ซึ่งเชื่อว่าไฮไลท์เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่แล้วว่า อันนี้คือ bathrobe ของห้องนี้ น่าจะเป็น bathrobe ของโรงแรมแหละ bathrobe คือน่ารักมากทุกคน นะเป็นเหมือนกับแบบ feel เหมือนว่านุ่งผ้าซิ่นท้องถิ่นของเจียงใหม่เลยเจ้า โอเค เมื่อเข้ามาถึงห้องพักนี้นะครับ สิ่งแรกที่จะพบก็คือจะเป็นโซนมินิบาร์นะ มินิบาร์มีอะไรบ้าง มีเนสเพรสโซ่ที่เป็นกาแฟแคปซูลนะครับ แล้วก็ส่วนของกาแฟนั้นน่าจะเป็นกาแฟ ซัพพลายเออร์ของโรงแรมนะครับผมขึ้นก่อน แล้วก็มีกาแฟให้เลือก 3 ตัว น่าจะเป็น decaf อะไรพวกนี้นะ มีน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มให้เราอันนี้เราซื้อมาเองนะ น้ำดื่มให้ 4 ขวดนะครับ นี่กาต้มน้ำ และข้างล่างก็จะเป็นตู้เย็น <laughs> มีตู้เย็นนะทุกคนนี่มีน้ำดื่มให้อีก 2 ขวดนะ เป็น 6 ขวดนะครับ พื้นที่ห้องพักนี้เนี่ยค่อนข้างจะกว้างขวางมากเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยหลังจากโซนมินิบาร์เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเตียงนอนและปลายของเตียงนอนก็จะเป็น working station working station ตรงนี้ค่อนข้างกว้าง เห็นว่าเราวางของทำงานที่เต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ต่างๆนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นสมาร์ททีวีซึ่งมีแอปพลิเคชันของ YouTube เพื่อนๆสามารถลิงก์ account ของเพื่อนๆกับ YouTube ของที่นี่ได้เลยนะฮะผม ต่อมาก็จะเป็นอ๋อที่ working station เนี่ยก็คือจะมีลิ้นชักด้วยนะ สามารถเก็บของได้ นี่ โอเค และห้อง 606 ของเรานะครับวิวเนี่ยก็จะแบบเป็นวิวของเพื่อนบ้านนะ ซึ่งหากมองไปข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบไนท์บาซ่าด้วยเห็นไหม ใครที่แบบว่าชอบ nightlife เนี่ยก็คือสามารถไป enjoy แบบ walking แบบ chilling ได้เลย มาดูกันต่อที่ห้องนะครับ ก็คือบริเวณปลายเตียงก็จะมีโซฟาตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะ1ใบ อันนี้ก็จะมีดอกไม้จริงที่ตกแต่งไว้ แล้วก็เลยยืมมาทัดหูนิดนึงเพื่อความน่ารักนะ โอเค เตียงเป็นเตียง king size bed นะครับผมการตกแต่งก็จะได้เป็นสีแดงขาวนะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาล ให้ความรู้สึกว่าได้พักผ่อนแล้วก็ยังมีชีวิตชีวาของ vibe เมืองเชียงใหม่ได้อยู่นะ ต่อมาบริเวณหัวเตียงเนี่ยก็จะทั้งสองหัวเตียงก็จะมีเป็นแบบที่เสียบที่ชาร์จไว้ให้นะครับนี่ มีโคมไฟนะครับทั้งสองฝั่งเลย โอเค ไปดูในส่วนของห้องน้ำกันดีกว่าทุกคน เซ็กซี่มากนะวันนี้โอเค ในส่วนของก่อนถึงห้องน้ำนะครับก็จะมีbathrobe นะ นี่ที่แขวน เนี่ยครับ และความดีงามคือมีอะไรจ๊ะนี่ที่รีดผ้าพร้อมกับเตารีดไว้ให้ พร้อมกับ slipper นะครับผม แล้วก็บาสเกตตะกร้าสำหรับใส่เสื้อผ้าซักนะ ปิดได้ไหมปิดได้ แล้วมาดูอีกฝั่งกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อีกฝั่งก็จะเป็นตู้เซฟนะครับ ตู้เซฟนะแล้วก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของนะ แล้วก็มีเป็นไดร์เป่าผมนะครับแล้วก็จะมีเป็นตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่สามารถแบบแต่งหน้าแต่งตาผัดแป้งได้ นี่เปิดปิดไฟได้แล้วก็มีที่เสียบตรงนี้ไว้สำหรับเสียบไดร์เป่าผมนะครับมาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะมีความโดดเด่นที่ใช้พื้นกระเบื้องสีเขียวที่ตัดกับธีมสีของตัวโรงแรมนะครับมีสุขาขออนุญาตปิดเพื่อความน่าดูชม แล้วก็มีเป็น bathtub ด้วยกับตู้อาบน้ำที่แยกมีทั้ง rain shower แล้วก็ฝักบัวไว้ให้นะครับ แล้วเมื่อเข้ามาข้างในอีกนิดนึงก็จะเจอเรียกอ่างล้างหน้านะครับผมที่มี amenity ต่างๆ ไว้ให้นะครับ มีหมดนะทุกคน นี่เห็นไหม ใดๆหวีเหวอมีหมดนะ แล้วก็มีเป็น สำหรับคุณผู้ชายก็จะมีเป็น shaving kit ด้วยก็คือแบบมีดโกนหนวดแล้วก็แบบตัวครีมเพื่อแบบกันระคายเคืองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันด้วยนะ นะครับ โอเค และนี่ก็คือห้อง Junior Suite หมายเลข 606 ของโรงแรม Mövenpick Suriwongse Chiang Mai นะครับผม ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเอ็มก็จะพาเพื่อนๆไปดูอาหารเช้า แล้วก็บริเวณส่วนต่างๆของโรงแรมกัน และเจอกันพรุ่งนี้จ้า ไปก่อน สวัสดีครับเช้านี้นะครับเอ็มจะพาเพื่อนๆมารีวิวอาหารเช้าที่โรงแรม Mövenpick Suriwongse Hotel Chiang Mai นะครับผมมาดูกันเลยว่าที่นี่มีอะไรบ้าง สวัสดีครับ ขอเป็นเส้นเล็กครับพี่เส้นเล็กครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาทานอาหารเช้าที่โรงแรม Mövenpick Suriwongse Chiang Mai นะครับที่นี่เนี่ยรายอาหารเช้าเนี่ย full มากๆนะมาเริ่มกันที่ในส่วนของ Noodle Corner เลยนะครับเขาจะทำสดให้เราเลยนะ พร้อมกับนี่ เห็นไหมลายอาหารคือแน่นตึบเส้นต่างๆคือเยอะมาก อยู่ใน station อย่างงดงาม มาไปกันต่อเดินเลยมาอีกนิดนะครับ ก็จะเป็นในเอ้ยเดี๋ยวก่อนขอพูดนิดนึงก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรหมูตุ๋นเหรอ เออเป็นกระดูกหมูด้วยนะ เสิร์ฟจุกๆเลยทุกคน เดินเล่นมาอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Egg Corner นะ ก็คืออยากกินอะไรแจ้งพี่เชฟเขาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวไข่คนไข่กระทะ scrambled egg ต่างๆในที่นี่ก็มีบริการหมดนะครับ มีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากขิงมากๆของโรงแรมนี้ก็คือ นี่เลยนี่เลยขอลัดมานี่ก่อน นี่ นะ โรงแรมที่เสิร์ฟกะเพราหมูตอนเช้า นี่ จะมีกี่โรงแรมที่เสิร์ฟแบบกะเพราหมูตอนเช้าอะมันดีมากๆเหมาะสำหรับคนไทยมากๆเลยนะ และนอกจากอาหารไทยที่เป็นพวกกะเพราแล้วก็ผัดต่างๆแล้วนะก็จะมีเป็นข้าวต้มด้วยนะข้าวต้ม corner นี่ก็มีเสิร์ฟเครื่องเคียงครบนะไม่ว่าจะเป็นกุนเชียง ผักกาดดองหมูหยองนะครับขิงดองกระเทียมเขาเรียกว่ากระเทียม โทนเหรอเออโอเค ครบเลย ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นผัดถั่วงอก ถั่วงอกผัดโปรตีนเกษตร อันนี้จะเป็นสำหรับ มังสวิรัตินะครับก็มีเสิร์ฟด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ cereal bar ต่างๆนะมาดูในส่วนของของหวาน ก็จะมีปาท่องโก๋นะครับแล้วก็ น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้เนี่ยเครื่องแน่นมากมีเฉาก๊วยมีอันนี้เขาเรียกน้ำตาลเหรอ น้ำตาลกรวดไหม ใช่ไหมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะแล้วก็แบบมีพวกแบบเครื่องเคียงต่างๆนะแล้วก็เป็นน้ำเต้าหู้ นะครับ นี่ แฮมชีส เป็นแฮมชีสนะแล้วก็ จะเป็น พวกผลไม้อบแห้งต่างๆไว้ทานกับชีสแล้วก็สลัดบาร์ มุมนี้ก็จะเป็นสลัดบาร์นะครับทุกคนจะมีเป็นผักปกติแล้วก็เป็นผักที่เขาแบบคลุกมาให้แล้วนะมีน้ำมันมะกอกให้ด้วยนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก เนยไม่ใช่เนยสิชีสต่างๆนะครับแล้วก็ผลไม้เป็น fruit bar นะครับผมแล้วก็สำหรับที่นั่งนะครับห้องอาหารเช้าเนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณชั้น1ของโรงแรมนะครับผมที่นั่งเนี่ยค่อนข้างกว้างเดี๋ยวเราจะ pan ให้เห็นแต่ว่าทีนี้ขอเดินหลบลูกค้าท่านอื่นหน่อยนะครับเพราะว่าที่มีลูกค้าที่เป็นยุโรปเยอะเดี๋ยวจะโดน PDPA นะโอเคที่นั่งเนี่ยก็คืออ้าวก่อนจะไปถึงที่นั่งเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ Coffee Corner ก็จะมี Coffee Machine ให้นะฮะ เครื่องดื่มก็ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่นะอเมริกาโน่คาเฟ่ลาเต้ต่างๆนะที่นั่งก็คือสามารถมานั่งชมวิวทิวทัศน์ของเมืองท่าแพตอนเช้าได้เลย นี่เราตักมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าใครที่อยากจะกลัวที่นั่งไม่พอเนี่ยก็คือเราจะ pan ให้เห็นข้างในที่นั่งค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ฟื โอเคเอ็มขออนุญาตไปทานอาหารเช้ากันนะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ